ก็นยี่แรมสิบห้าค่ำเป็นวันอุโบสถทั้งของพระในทั้งของชาวบ้านนับว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในพระพุทธศาสนานี้ตั้งแต่เทวดาอยู่บนสวรรค์เพื่อนก็ไปชุมนุมกันในวันเช่นนี้นะที่สาราธรรมสภา บนสวรรค์ชั้นดาวดิงซึ่งมีพญาอินเป็นประธานานั่นเนี่เทวดาทั้งหลายได้ดอกไม้ถูกเทียนอันเป็นทิพย์แล้วก็พากันเหาะลอยมาแต่ทิศต,ต่างๆแล้วก็มาเดินเวียนประทักขินสามรอบจุดทูบเทียนดอกไม้บูชาพระเกตแก้วจุลมณีเจดี กราบไหว้เสร็จแล้วก็พากันไปชุมนมุมกันที่สาราธรรมสภาอ่นั่นแหละแล้วพญอินเป็นผู้ให้โอวาทแนะนำสั่งสอนเพราะว่าบนสวรรค์นั้นไม่มีพระสงฆ์องค์เจ้าเลยดังนั้นแหละจึงมีพญอินเป็นประธานนี่ลองคิดดูจะว่าไม่เป็นวันสำคัญอย่างไรแล้ว วันเช่นนี้นะแต่ไม่ไม่ทราบว่าจะไปถือเอาวันมนุษย์นี่บ่หรือว่าจะถือเอาวันของเทวดาก็ไม่รู้แล้วเพราะว่ามันมันไกลกันวันของมนุษย์กับวันของเทวดาร้อยปีเมืองมนุษย์นี่จึงเท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งในสวรรค์ชั้นดาวดิง แต่ถ้าหาว่ากลัวว่าจะถือเอาว่าแปดวันหรือว่าเจ็ดวันของสวรรค์ชั้นดาวดิงจึงจะเป็นวันพระวันหนึ่งนี่อ้มันหลายหมื่นปีสำหรับนับเอาไอเมืองมนุษย์แล้วนะเอาวันของเมืองมนุษย์อะแต่นี่ก็ยกไว้ให้ธรรมชาติเป็นเองไปก็แล้วกัน <c oughs> เพราะฉะนั้นวันอุโบสถแปดค่ำสิบ้าค่ำนี้จึงชื่อว่าเป็นวันสำคัญของชาวพุทธทั้งหลายผู้กำลังสั่งสมบุญกุศลบารมีเพื่อให้แก่กล้าขึ้นในจิตใจของตนก็จะต้องตั้งใจถ้าเป็นทาย,ยกทาย,ยิกาก็พยายามรักษาศีลอุโบสถ ชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่งให้ได้อน,นิสงแห่งการรักษาโวสตศสินนี่ถ้าหากว่าได้เกิดไปในชาติต่อ,ต,อต่อไปนั้นได้ไปพบพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งเช่นนี้ก็จะมีจิตใจคิดอยากจกะบวชเรียนเขียนอ่าน เมื่ออินทรีย์บารมีเหล่านี้มันเก่กล้าขึ้น,นอานิสงส์แห่งการรักษาโอโบสถสินเนี่ยนั่นแหละทำให้จิตใจน้อมไปในทางบวชในทางเนกขมมะคือว่าพูดอย่างง่ายๆว่าน้อมใจไปในทางที่ออกจากกามคุณเมถุนสังโยชนีน่แหละอานิสงส์แห่งการรักษาโอโบสถสินน่ะ ทำให้เห็นโทษในกามคุณเหมือนอย่างพระภิกษุสามเณรก็ดีแม่ชีแม่ขาวที่มาบวชอยู่ในวัดวาอารามอย่างนี้นะอันนี้มันก็เกิดจากอานิสงส์แห่งการรักษาศีลโวสถมาแต่ชาติก่อนห้นหลังนั่นแหละเป็นพระภิกษุสามเณร อย่างนี้นี่เข้าใจว่าชาติก่อนหนหลังนั่นก็คงได้บวชมาแต่ว่าอินทรีย์บารมียังไม่แก่กล้าเต็มที่ก็ยังบรรลุมคผลนิพพานยังไม่ได้ก่อนพอเกิดมาชาตินี้ได้มาพบพระพุทธศาสนาจึงได้มีศรัทธาออกบวชเมื่อบวชมาแล้วก็ไม่ซึกตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์เลยไปนี่ก็ ก็เข้าใจว่าอานิสงส์แห่งการได้บวชมาแต่ชาติก่อนนั่นแหละมันติดซอยห้อยตามมาเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าตอนที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์อยู่บางชาติพระองค์ก็ออกกวดในพุทธศาสนานี่เหมือนกันนะในในเมื่อพระองค์เกิดร่วมกับศาสนาพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งอย่างนี้ในในครั้งที่ ในรั้งศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสริเนี่ยพระองค์ก็บังเกิดขึ้นในตระกูลพราหมจฉาทิทธิเมื่อได้ไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าเขาแล้วก็ละความเห็นผิดนั้นได้มาเลื่อมใสในพุทธศาสนาแล้วก็ขอบวชกับพระพุทธเจ้าเลยพอบวชมาแล้วก็มาศึกษาเร,าเรียนธรรมวินัยจนจบ พระไกรพิดกแล้วก็เป็นโครเป็นอาจารย์สั่งสอนลูกศิษย์เข้าได้มากมายเพราะว่าพระโพธิสัตว์นี่บวชถึงแม่บวชก็ไม่ได้บรรลุมรรคผลมันคาความปรารถนา <c oughs> แต่ท่านก็ช่วยเผยแผ่ศาสนาของพระพุทธเจ้า <c oughs> เช่นเดียวกับพระสงฆ์สาวกอื่นๆได้อย่างกว้างขวางเหมือนกันเพราะท่านมีความรู้ท่านมีบุญมาก อันนี้แหละเช่นอย่างอาศิตาภิกษุที่จะตัดสรุปเป็นพภะษีอริยเมตไตรในอนาคตเบื้องหน้านี่ก็ได้มาเกิดเป็นลูกของพระเจ้าอาชาติศัตรูแล้วเมื่อเจริญไวยใหญ่โตมาก็เลยมีศรัทธาล่ำลามารดาบิดาไปบวช เมื่อไปบวชแล้วไม่ก็ไม่มีใครหรอกจิรู้ว่าเป็นพระศรีอริยเมตไตรนะพอดีในขณะนั้นพระนางมหาประชาบรีโภธมีได้ทำผ้าไหมคู่หนึ่งเพื่อที่จะเอาไปถวายพระศาสดาโดยตรงเลยเมื่อน้อมเข้าไปถวายพระองค์พระองค์มันแนะนํำให้ถวายแก่สง นางอ้อนรอนยังไงพระอ,องค์ก็ไม่ทรงรับทรงแนะนำให้ถวายแก่สงเอา้าก่อน,น้อมเข้าไปถวายท่านภาษารีบุตรถ้าภาษารีบุตรก็ไม่รับไปถวายแก่พระมหาโมคคลานะท่านก็ไม่รับพระสงฆ์ตั้งสองหมื่นข้างนั้นอยู่ในกรุงกามิลพัฒน์น้อมก็ไปถวายองค์ไหนองค์ไหน,นก็ไม่รับ ไปถึงองค์สุดท้ายได้แก่อาชิตาภิกษุภิกษุหนุ่มกว่าเพื่อนทั้งหมด <c oughs> อันพระอชิตาภิกษุก็รับมานี้รับเอาผ้าคู่นั้นนะ <c oughs> พะนางมหาประชาบุรีโคตมีเสียพระไทยเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าอันผ้าไหมอันนั้นตั้งใจลงมือปลูกฝ้าย ด้วยตนเองลดน้ำด้วยน้ำนมด้วยด้วยน้ำทอง,ทองน้ำทองคำอ่ะนี่างเนยดอกายนั้นจึงสีเหลืองเหมือนกับสีทองคำ <c oughs> แล้วก็เก็บดอกฝ้ายด้วยตนเองแล้วก็เอามาปั่นเป็นเส้นได้ด้วยตนเองลงมือทอด้วยตนเอง จนเป็นผ้าเนื้อละเอียดมากทีเดียวเพื่อเจาะจงยิรถวายพระศาสดาพระองค์ไม่ทรงรับอันนี้เลยเมื่อเสียพระไทยอย่างนั้นพระองค์เจ้าทรงทราบอย่างนั้นก็ทรงแสดงปาฏิหาริย์บัดิเอาบาทของพระองค์มาวางใส่ฝ่าพระหัตถ์แล้วก็อธิษฐานขอให้บาทใบนี้นะจง เลื่อนลอยไปสู่กีบเมฆนู่น,นแล้วอย่าให้พระสาวกองใดหาเอาได้เลยนอกจากอศิตาภิิสูุอ์ค์เดียวเท่านั้นพออธิษฐานอย่างนี้บาทก็เลื่อนลอยเข้าสู่กีบเมฆไปเลยพระองค์ก็ทรงรับสั่งให้พระสาวกทั้งหลายนั้นไปตามหาบาทพระองค์นี่พระสาวกองค์ไหนที่มีฤทธิ์มีเดชท,ทั้งก ไปแล้วเหาะไปเออสแวงหาจนทั่วทุกทิศทั้งบนอากาศทั้งบนดินทั้งบนทั้งในน้ำ <c oughs> ก็ไม่พบเลย <c oughs> ไม่มีใครนำอาบาตมาถวายพระศาสดาได้เลยบัดนีพ้พระองค์ส่วนอาทิตตาภิกษุท่านไม่มีฤทธิ์อะไรนี่ท่านเหาะก็ไม่ได้ ก็องค์เจ้าจึงทรงรับสั่งอ้าวอาชิตาภิกษุจงตามหาบาทเราจะถาคตสิท่านพระอาชิตาภิกษุลุกจากที่นั่งแล้วมากราบพระศาสดาสามครั้งแล้วก็ไปยืนอยู่ลานที่กว้างนั่นแล้วก็ยกมือขึ้นอธิฐาน ว่าข้าพเจ้าบวชมานี่ไม่ได้บวชมาหวังเพื่อแสวงหาราบยศสรรเสริญใดๆเลยไม่ได้บวชมาเพื่อหวังจะได้ไปเกิดเป็นเทวุเทวดาเป็นพระเจ้าจัก,กรพรรด,ดิราชอะไรไม่เลยข้าพเจ้าบวชมานี้เพื่อมาสร้างโพธิสมภารบารมีให้แก่กล้าขอให้ได้ตัดสรูุเป็นพระพุธเทธเจ้าในอนาคตเบื้องหน้า อันนี้เป็นความสัตย์ความจริงของข้าพเจ้าด้วยความสัตย์ความจริงอันนี้หากมีจริงแล้วก็ขอให้บาททรงขององค์พระบรมศาสตว์สดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงเลื่อนลอยลงมาสู่ฝ่ามือของข้าพเจ้าในบัดนี้พอท่านอธิษฐานเสร็จท่านก็ยกแบมือไว้ อันใดนั่นบาทของพระศาสดาก็เลื่อนลอยมาสู่ฝ่ามือของอธิตฐาภิกษุนั้นอธิตาภิกษุก็นำน้อมเข้าไปถวายพระศาสดาเมื่อพระนางมหาประชาบุรีโคตมีเห็นบุญญาณุภาพของอธิตาภิกษุอย่างนั้นก็ดีอกดีใจจึงได้คลายความทุกข์ความโศกอันั้นลงนั่นแหละแล้วต่อจากนั้นพระศาสดา ก็จึงได้ทรงแสดงเรื่องทานมานี่ทานนั้นน่ะมันมีอยู่สองประเภทบุกลิกทานหนึ่งสังฆทานหนึ่งอืทีนี้ทานสองประเภทนี่น่ะทรงตรัสว่าให้ทานแก่สงนั่นแหละได้อานิสงส์มากกว่าให้ทานแก่บุคคลเป็นอย่างนั้น พนางมหาประชาบดีโคตมีก็จึงได้เข้าใจในการให้ทานบัดนี้เพราะฉะนั้นคนบางพวกบางเราเมื่อให้ทานจึงมักจะถวายเป็นสังฆทานเลยถวายทายทานใดๆก็ดีถวายเป็นสังฆทานไปเลยแต่แล้วบันนี้การถวายสังฆทานนมันมีระเบียบอยู่อันนี้นะนั่นแหละ การถวายสังฆทานนี่ของที่นำมานั่นกับจำนวนภิกษุนั่นแหละสมมติว่าของมนมีน้อยพระผู้ที่จะรับทานมมีมากอย่างนี้นเจ้าภาพนั้นก็ประกาศถวายเป็นสงไปเลยแล้วแต่สงจะแจกกันเพราะผู้เป็นเจ้าของทานไม่สามารถจะแจกให้ทั่วถึงได้วันนี้พระองค์ก็ทรงวางระเบียบ ของการาแจกของที่เขาถวายเป็นสงนะนะให้สมมุติพิสูุองค์ใดองค์หนึ่งขึ้นเป็นพระสุดเทศคือว่าเป็นเจ้าหน้าที่มีสิทธิ์มีอำนาจเต็มที่ในการแจกของนั้นใครจะไปคัดค้านไม่ได้เลยเมื่อสงได้ส,สมมุติขึ้นแล้วอันนี้ท่านพูนั้นก็สมมุติตัวเองเป็นผู้แจกของ และท่านก็ประกาศลงไปว่าเมื่อข้าพเจ้าได้รับสมมุติอย่างนี้แล้วข้าพเจ้าก็จะทําการแจกส่วนที่แรกก็ได้แก่พระเถรละส่วนที่เหลือก็ได้แก่พวกเราทั้งหลายที่เป็นภิกษุก็มีสามเณรก็มีคารือหัดก็มีฉะนั้นถ้าหากว่าท่านผู้ใดเห็นชอบดังที่ข้าพเจ้าประกาศไปนี้ก็ขอให้นิ่งอยู่ ถ้าท่านผู้ใดไม่เห็นชอบด้วยก็ขอให้ชี้แจงในที่ประชุมสงนี้ท่านประกาศอย่างนี้ถึงสามครั้งก็สงทัางหลายก็นิ่งอยู่ไม่มีใครชี้แจงอะไรคัดค้านอะไรขึ้นมาเลยเช่นนี้แล้วก็ท่านก็มีสิทธิ์แล้วบนี้แจกของนั้นส่วนส่วนใดที่ถวายพระเถเะนั่นก็เรียกว่าต้องมากกูเพื่อนอ่า ต้องจัดเป็นพิเศษอย่างนั้นแล้วนอกนั้นก็แจกให้เสมอเสมอกันไปอย่างว่าของที่สมควรจะแจกได้สิบรูปอย่างนี้ก็แบ่งเป็นสิบส่วนแล้วก็แจกไปแจกไปถึงองค์ที่สิบหมดแล้วก็แล้วไปอันนี้ทำเนียมแจกของสงเป็นอย่างนั้นนี่ถ้าว่ามีของสงเกิดขึ้นในคราวต่อไปวันนี้ก็ หากว่าของมีน้อยนั่นอีกก็กแจกต่อจากองค์ที่สิบนั้นไปเป็นองค์ที่สิบเอ็ดสิบสองไปเลยหมุนเวียนไปอย่างนั้นจนกลัวจะครบมดทุกองค์ถึงองค์สุดท้ายนั่นแล้วก็วันนี้ถ้าว่ามีผู้สวยสังฆทานอีกก็ตั้งต้นถวายเตพ่พระสังฆเถระไปแล้วบันนี้นะ,ะเป็นอย่างนั้นนี่การถวาย เป็นสังฆทา,านในพุทธศาสนานะและ้วทีนี่บุคคลิกทา,านได้แก่ให้ทานแก่บุคคลบบนี้นะเ <c oughs> ช่นว่าของทายทานนั้นมันมีจำกัดสำหรับผู้เป็นเจ้าภาพทายทานนั่น,นเพราะว่ามีของเท่านั้นแล้วถวายได้เพียงองค์เดียวอย่างนี้เจ้าภาพนั้นเลื่อมใสองค์ใด กนน้อมเข้าไปถวายองค์นั้น,นก็ไม่มีใครว่าอะไรเนี่ยสำหรับพระสงฆ์แล้วท่านรู้กันท่านไม่อิจฉากันญาติโยมก็นับถือเคารพองค์ไหนก็น,น้อมไปถวายองค์นั้นแล้วก็แล้วไปอันนี้เป็นปุกกลิกทานทานมันมีอยู่สองประเภทอย่างนี้พึงเข้าใจแต่ทรงแสดงอานิสงส์ว่า การให้แก่สงนั้นมีอะไรสงมากกว่าให้แก่บุคคลเพราะอะไรเพราะว่าพุทธศาสนานี่จะตั้งยั่งยืนอยู่ได้ก็เพราะอาศัยหมู่คณะสงฆ์หรือว่าอาศัยบริษัทสีพร้อมกันรักษาพร้อมกันประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าเนี่ยพุทธศาสนาก็จึงตั้งยั่งยืนสืบต่อกันไป แต่การให้ทานแก่บุคคลโดยเฉพาะนั้นสมมติว่าถ้าหาว่าพระองค์นั้นน่ะหนีไปที่อื่นแล้วโยมผู้นั้นก็ไม่แล้วไม่เข้าวัดไม่ทำบุญอย่างนี้แหละจะทำให้ศาสนาเสื่อมหรือว่าพระองค์นั้นท่านมร,รณภาพไปแล้วอย่างนี้นะแต่ว่าก็คงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกแต่คงมีบางคนน่ะเนียยว่า เป็นศรัทธาจริตไม่ประกอบด้วยปัญญาได้เรื่อมใสได้นับถือองค์ใดแล้วก็นับถือแต่องค์นั้นนะองค์อื่นไม่แล้วออพอท่านองค์นั้นไม่มีแล้วก็แล้วและไม่ไม่ทำบุญแล้วเพราะฉะนั้นพระอ,องค์เจ้ายังตรัสว่าการให้ทานแก่หมู่สง์นี่นะจึงมีอน,นิสงส์มากเพราะว่าเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อกันไปเพราะว่าพระสงฆ์นี้ย่อมมีความเป็นอยู่อาศัยชาวบ้านและผู้ที่เข้ามาบวชในพุทธศาสนานี่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นผู้มีบุญมากเหมือนกันหมดไม่ใช่พระสงฆ์บางองค์ก็บุญน้อยญอาติโยมชาวบ้านก็มองไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเลื่อมใสก็มี ผู้เช่นนั้นก็ไม่ค่อยจะได้รับทยทานอดอดอยากอยากต้องอาศัยเพื่อนกุงอาศัยอุปชาอาจารย์สงเคราะห์สงหาไปอย่างนี้แหละแต่บางองค์ก็มีบุญมากหน่อยมีญาติโยมชาวบ้านเลื่อมใสได้ถวายปัจจัยทั้งสีนั่นท่านก็เป็นอยู่ไปได้สะดวกอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นการที่ผู้มีศรัทธาให้ทานเป็นสังฆทานนี่นะท่านจึงว่ามีอนิสงส์มากนั่นแหละเพราะว่าเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้เจริญมั่นคงสืบต่อกันไปนี่ให้เข้าใจเรื่องการให้ทานที่พระศาสดาทรงแสดงในสมาคมครั้งนั้นนะ่ะ โดยมีพระนางมหาประชาบดีโคตมีเป็นประธานดังนั้นพระพุาทธศาสนาจึงได้เจริญสืบต่อกันมาจนถึงบัดน,นี้ไม่เสื่อมสูญไปจากโลกนี้แล้วก็จึงได้มีผู้สละบ้านเรือนออกบวชก็เพระบาทายกทายิกาไม่ลำเอียงแสดงความยินดีเลื่อมใสต่อพระสงฆ์สามเณรผู้ ประพติปฏิบัติดีตามธรรมวินัยเหมือนกันเสมอกันหมดแม้สมเนน,น้อยๆเมื่อหากว่าปฏิบัติดีสำรวมศีลสำรวมอินทรีย์ด้วยดีอย่างนี้ก็ทายกทายกาก็เลื่อมใสยินดีถวายทานไม่อดไม่ยาก <c oughs> ในประเทศศีลังกานั่นท่านสแสดงไว้ในตำรานะ มีพระราชาพระองค์หนึ่งชื่อว่าพระเจ้าวัตคามินีอภัยอันนี้เลื่อมใสในพุทธศาสนามากวันนี้วันหนึ่งพระเจ้าวัตคามินีอภัยเนี่ยเห็นสมณเณรน้อยองค์หนึ่งแล้วก็น่ารักเอสสมณเณรน้อยองค์นี้เนี่ยจะเป็นผู้มีคุณธรรมสมกับเป็นสมณะจริงหรือหนอเราจะทดลองดู มันนี้ก็ให้พ่อครัวปิ้งนกกระทาตัวหนึ่งแล้วก็น,น้อมเอาไปถวายแก่สมมเณรน้อยนั้นสมมเณรน้อยก็เลยแบ่งนกกระทานั้นออกเป็นครึ่งหนึ่งเอ่อเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งตนก็ฉันส่วนหนึ่งก็ให้คนเอาไปมอบให้พระราชาสเสวยอา่า พระราชาได้เห็น <c oughs> ความมากน้อยสันโดษของสมมเณีอย่างนั้นเลื่อมใสยอย่างใหญ่โตได้ถวายสำรับแก่สมมเณีน้อยวันละแปดสำรับ <c oughs> สมมเณีได้รับอาหารวันละแปดสำรับอย่างนั้นท่านก็เอาไปถวายพระถวายเนนถวายพระเจ้าพระสงฆ์ผู้ที่ขาดแคลนอาหารไปเลยตนเองก็เอาแต่พอฉัน เท่านั้นเลยอนี่แหละความเป็นผู้มักน้อยสันโดษของสมณะนี่นะจึงชื่อว่ามีคุณมีประโยชน์ต่อพระศาสนามากมายไม่ใช่ว่าจะมีแต่คุณประโยชน์แก่ตัวเองยังนำความเลื่อมใสมาให้แก่ประชาชนแม่เจ้าบ้านผ่านเมืองเพื่อนโคนับถือเลื่อมใสอ่พระภิกษุสามนเณรผู้มักน้อยสันโดษสำรวมตนด้วยดี อย่างนั้น <c oughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยให้พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้เป็นไปให้เต็มความสามารถของตนทั้งภิกษุทั้งสามเณรทั้งทายกทาย,กทายิกาทั้งผู้ครองเลือนทั้งหลาย <c oughs> ก็ให้ตั้งใจทนุบำรุงพระพุทธศาสานานีด้วยการปฏิบัติตามข้อวัดปฏิบัติที่ ตนได้อยู่ในฐานะที่ตนจะพึ่งปฏิบัติใจเช่นผู้เป็นทายกทายิกาก็ตั้งอยู่ในทานวัดขวัขวยในทานเสมอไปตั้งอยู่ในศีลวัดพยายามรักษาสินห้าสินโอโสศให้บริสุทธิ์พุทธ้องให้ได้ ตั้งอยู่ในธรรมสาวนานามัยสนใจในการฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าสนใจในการไหวพระการภาวนาฝึกฝนจิตใจของตนให้ให้มันมั่นคงให้มันเรื่อมใสนับยิ่งในคุณพรระัตนไก,กยและเชื่อมั่นในบุญกุศลที่ตนทำว่าจากนำตในให้พ้นทุกข์ได้จริงๆ ไม่มีสิ่งอื่นที่จะนำตนให้พ้นทุกข์ได้นอกจากบ,บุญจากคุณนี่แล้วไม่มีเนี่ยฝึก,กจิตใจของตอนให้มั่นอยู่ในบุญในคุณนี้ให้ได้อย่างนี้เมื่อสะสมบุญคุณนี่ให้แก่กล้าขึ้นไปแล้วกิเลสอันมีอยู่ในใจมันก็ค่อยน้อยเบาบางออกไปเรื่อยๆแม้ภิกษุสามเณรก็เหมือนกันเนี่ยเมื่อปฏิบัติตามไตรสิกขาคือศินสมาธิปัญญานี่ ให้เต็มความสามารถของตนของตนแล้วอย่างนี้นะกิเลสตัณหาอันมันหมักหมมอยู่ในจิตใจมานมนาน,นั้นมันก็จะค่อยเบาบางไปทีละน้อยละน้อยไปเ <c oughs> พระาะว่าศีลสมาธิปัญญานี่นะมันเป็นคุณธรรมที่กำจัดความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาพยาบาทอันเป็นฝ่ายอากุศลน,นี่นะ ออกจากกิตใจนี้ได้จริงๆเลยเช่นยกตัวอย่างว่าผู้เคารพในศีลจริงๆอย่างเนี้ย้าถ้าใครมาชวนทะเลาะวิวาสอย่างเนี้นึกได้เลยว่าถ้าขืนตอบโต้งไปนี่มันก็จะต่อยจะตีกันจะฆ่ากันศีลก็ขาดไม่เอาแล้วงดเว้นเลยอดทนหลีกหนีไม่ทะเลาะวิวาสกับใครเลยศีลจะขาดนี่ เช่นนี้ความโกรธมันก็เบาลงไปเลยเราผู้นั้นยึดเอาศีลเป็นอารมณ์นะเนี้แล้วพร้อมกันนั้นสมาธิก็มีสติควบคุมจิตให้ตั้งมั่นลงไปเพราะตนตนเคยทำสมาธิอย่างไรมาเคยควบคุมจิตอย่างไรถึงเวลามีเหตุอย่างนั้นกระทบกระทั่งเข้ามาก็มีสติควบคุมจิตให้ตั้งมั่นได้ไม่ให้หวันไวไปตามความ อารมณ์เรื่องไม่ดีไม่งามต่างๆเหล่านั้นนะ,ะนี่แหละสมาธิเนะี่ยมันก็จังหวะมันเป็นเครื่องระงับความโลภความโกรธลงได้แถมปัญญาอีกบ้นี้เมื่อออดกั้นทนทานต่อความโกรธนั้นได้แล้วภายหลังก็มาใช้ปัญญาพิจ,จารณาเห็นโทษแห่งความโกรธอันนั้นจริงๆเลยความโกรธนี่นะที่มันโกรธ ผู้อื่นมันทะเลาะวิวาทบาดหมางผู้อื่นนะเพราะอะไรเพราะมันยึดถือขันห้านี้ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขามันจะเกิดมานะแข็งกระด้างขึ้นไม่ยอมสละไม่ยอมยกโทษหรือว่าอภัยแก่ใครเลยนี่แหละโทษของมันนะเมื่อพัญญามันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะมองเห็นโทษแห่งความยึดถือขันห้าว่าเป็นตัวเป็นตนเมื่อมันเห็นอย่างนี้มันก็จะปล่อยวางจะไม่ยึดไม่ถือ ขันห้าว่าเป็นตัวเป็นตนเลยนี่มันก็ทำให้กิเลสนั้นเบาบางออกไปเลยความโกรธก็ยิ่งเบาไว้หลายเพราะปัญญาเกิดขึ้นแล้วปัญญาสอนจิตจิตไม่ยึดมั่นในความโกรธความโกรธมันก็ระง,งับไปเรื่อยๆไปเป็นอย่างนี้แหละให้พึ่งพากันเข้าใจเมื่อความโกรธมันระง,งับไปได้ความหลงมันก็ระง,งับไปตามกัน ความหลงมันเข้าใจผิดคิดว่าขันห้าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขานี่นะความเข้าใจผิดอย่างนี้มันก็ระง,งับไปความเห็นแจ้งมันก็เกิดขึ้นมาแทนเห็นว่าขันห้านี้ไม่ใช่ของเราถ้าเป็นของเราจริงมันก็ต้องยั่งยืนมันต้องบังคับได้มันจะไม่ต้องแปรพนแตกดับใครจะไปอยากให้ขันห้านี่แตกดับแล้วเกิดมาแล้วยังมีอายุยืนอยู่ตั้งตลอดกาลนานทีเดียว แต่มันก็ไม่เป็นไปตามใจหวังนี่เพราะฉะนั้นแหละผู้เป็นทายกทายกาิกา็ดีเป็นภิกษุสามเณร็ดีให้เพึงตั้งมั่นอยู่ในข้อปฏิบัติดังกล่าวมานี่ให้มั่นคงในจิตใจแล้วก็สามารถที่จะทำลายกิเลสบาปธรรมอันที่ตนได้สะสมมาะสะสมมันมานมนานหลายชาติหลยายพ่อมาแล้วนี่นะ ให้มันน้อยเบาบางออกไปจากกิจใจโดยลำดับลำดับไปจนกลัวมันจะหมดสิ้นลงดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้